สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับนำเสนอนะครับ แล้วก็สอนนะครับผม นะฮะทริคดีๆให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะฮะ จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวนี้ครับผมตัวเช็คแบตนะครับผมแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นของลิเธียมไอออนนะครับผมเป็นแบบสำเร็จรูปเนาะ นะครับ onboard มาหมดอย่างทุกอย่างนะครับ มี แอล อี ดี ทั้งหมด สี่ ดวงมาให้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มกดนะครับผมปุ๊บให้ไฟติดอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็คือผมได้เอามาทดลองใช้งานแล้วนะครับผมก็คือจะมีรอยตะกั่วเนาะที่ผมบัดกรีไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะส่วนประกอบเข้ามาก็คือจะมี แอล อี ดี ทั้งหมดสี่ดวงนะครับผมประกอบไปด้วย ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับนี่นะฮะ <coughs> ถ้าเราใส่ไฟตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นไฟ power ของชุดนี้นะครับผมนะฮะถ้าเราต่อปุ๊บไฟมันจะติดเนาะถ้าเอาไฟเข้านะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเช็คตัวนี้นะครับพอกดปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะติดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือ เวลาเราใช้งานเนาะเราไม่ได้ใช้อ่าเราไม่ได้กดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเราต้องต่อสายออกไปด้านนอกนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะต่อยังไงนะครับผมนะฮะเพราะว่าเราจะเอามือมาล้วงมากดตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมนะฮะก็จะใช้ตัวนี้นะครับผม <coughs> ต่อไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับผม B บวกแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น B ลบก็คือแบตบวกแบตลบนั่นเองนะครับ ก็ต่อให้ตรงๆเลยนะฮะขั้วนะครับผมก็คือเอาขั้วบวกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับผม เอาขั้วลบไปต่อเลยครับก็คือตีซะว่ามันเป็นแบตนะครับผมตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น อะแดปเตอร์นะครับผมในการต่อนะครับผมให้ไฟติดนะครับ นี่นะฮะ <coughs> นี่นะครับอะแดปเตอร์ยี่สิบโวลต์นะครับผมยี่สิบเอ็ดโวลต์เนี่ยนะครับ ตึ๊บเห็นไหมฮะพอเสียบมาแล้วเนี่ยตอนนี้คือผมเสียบแล้วนะครับไฟยังไม่ติดนะครับผมเราต้องทำการกดหนึ่งครั้งนะครับ ปึ้งไฟก็ติดขึ้นมานะครับตัวนี้จะมีหน่วงเวลาอยู่นะครับผมถ้าเรากดครั้งนึงเนี่ยสักพักหนึ่งเดียวมันก็จะดับลงไปนะค่อยๆดับลงนะครับอ่าเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามานับกันครับว่า มันจะใช้ประมาณกี่วินะครับผมมา หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะประมาณ เจ็ดถึงแปด วินะครับผมไฟมันก็จะดับลงไปเนาะอันนี้นะครับก็คือเป็นปกติของเขานะครับผมเดี๋ยวนี้นะฮะ <coughs> นะครับผมก็คือ ตัวนี้ก็คือเราสามารถทำให้มันติดค้างก็ได้นะครับผมติดค้างเนี่ยก็คือทำให้สวิตช์ตัวเนี้ย มันมันมันเหมือนว่ามันกดตลอดเวลานะครับมันก็จะทำให้มันติดตลอดเวลานะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ตัวเนี้ยมันติดตลอดเวลาก่อนนะครับผมโดยการยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตบัดกรีออกก่อนนะครับ อุปกรณ์เช็คแบตเหล่านี้ก็ซื้อได้ตามพวกแอปออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอปอ่า Shopee Lazada หรือว่าร้านค้าใน Facebook นะครับผมที่เป็นพ่อค้านะครับที่ขายอุปกรณ์ลำโพงบลูทูธต่างๆนะครับเขาก็จะมีขายเนาะ <coughs> ตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็นสวิตช์สวิตช์นะครับผมเป็นนะฮะสวิตช์นะครับผมกดติดปล่อยดับนะครับ ก็คือ ดูขาเขานะครับผมขาเขาเนี่ยถ้าดูจากลายวงจรนะครับผมเห็นไหมฮะ ขานี้นะครับผมสองขาเนี้ยสองขาเนี้ยนะครับมันถึงกันอยู่เห็นไหมฮะดูลายวงจรนะครับผมมันถึงกันอยู่นะครับขานี้ก็ถึงกันอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราเราทำให้สองขานี้นะครับผมมันถึงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะฮะสองขาเนี้ยมันถึงกันนะครับ ก็จะทำให้สวิตช์เนี่ยมันทำงานตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ modify โดยการ เอาขาสองขานี้นะครับผมให้มันติดกันนะครับโดยเอาโดยการเอาสายไฟมาจ้ำกันนะครับผมนะมาลองดูนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการแบบต่อสายให้มันเห็นชัดเจนเลยนะครับ <coughs> ส่วนเพื่อนๆก็เอาไป อ่า adapt หรือว่าเอาไปปรับใช้กันอีกทีเนาะนี่นะฮะ เติมตะกั่วก่อนนะครับ <coughs> ซึ่งวัดแบตวัดแบตทั่วไปนะครับผมตัวอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับมันก็จะไม่มีตัวกดนะครับเราต้องใช้ตัวกดจากที่อื่นนะครับผมเป็นทำทำให้มันติดนะฮะ นี่นะครับ <laughs> โอเคนะครับ <coughs> ก็คือนี่นะฮะดูแลวงจรนะครับก็จะให้สองขานี้มันถึงกันตลอดนะครับผม เดี๋ยวบัตรกีไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขานี้นะครับ อ่าก็คือการทำให้สวิตช์ ตัวนี้นะฮะ มันทำให้สวิตช์ตัวนี้นะครับผมมันถึงกันตลอดนะครับก็คือนี่นะฮะ ขาตรงข้ามกันนะครับมันติดกันเองนะฮะเดี๋ยวผมจะเชื่อมนะครับผมเช่นเดิมนะครับ แบต เอาแบตเข้านะครับผม อ่ะดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเสียบแล้วนะครับนี่นะฮะ เสียบปุ๊บไฟต้องติดเลยนะครับ นี่ฮะติดแล้วเห็นไหมครับ ติดทั้งหมดเลยเห็นไหมครับนี่นะฮะ ก็คือการทำให้สวิตช์สองตัวนี้อ่าสวิตช์เนี่ยนะครับขาสวิตช์เนี่ยมันถึงกันตลอดนะครับผม นี่นะครับ นะโอเค step นี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะใช้สวิตช์ภายนอกนะครับผมโดยไม่ใช้สวิตช์ตัวนี้ในการกด control ซึ่งกด เราก็ปล่อยให้มันแบบว่าเมื่อเราเช็คแบตปกติทั่วไปนะครับผม แบบนี้ก็คือการที่เราต่อใช้งานแบบว่าอยากให้มันติดตลอดนะครับผมก็คือจำไว้แบบนี้เลยนะครับจำไว้เลยข้างในเลยนะครับก็ถ้าเราไม่ซีเรียสก็คือให้มันติดตลอดอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเช็คแบตก็คืออยากให้มันทำงานโดยที่เป็นบางครั้งบางคราวเนาะนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับผมต่อสายออกไปข้างนอกนะครับผมมามาดูนะครับทำไง reset ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ reset ก่อนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวหาสวิตช์นิดนึง สวิตช์นะครับผมเป็นกดติดปล่อยดับนะครับ อ่ะ นี่แล้วกันนะครับ สวิตช์กดติดปล่อยดับแบบทั่วไปนะครับผมที่เราใช้ใช้กันนะครับ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสวิตช์แบบสี่ขานี่นะฮะ มันก็คือหน้าตาเหมือนกันนะครับ กับไอ้ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะฮะ แต่เป็นตัวใหญ่นะครับ นี่นะฮะ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้สองขานี้นะฮะ มัน มันถึงกันนะครับ มันก็จะทำให้สวิตช์ อ่า มันก็ทำให้ไฟวิ่งมาทำงานนะครับผม แต่เราใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัว basic basic นะครับ ที่เราเคยเห็นกันทั่วไปเนาะ กดติดปล่อยดับนะครับ โอเค โอเคนะครับผม นี่นะครับ อย่างที่กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับผม เมื่อกี้นี้ก็คือเราจะทำให้สองขานี้มันถึงกันปุ๊บเนี่ย ไฟมันจะติดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดึงไฟจากคู่นี้แหละครับผม คู่นี้นะครับ ไม่ว่าเป็นคู่นี้หรือคู่นี้ หรือว่าคู่นี้กับคู่นี้นะครับผม ดึงออกมานะครับผม นี่นะฮะ สายไฟเอาอันเดิมนี่แหละครับ อ่า นี่นะฮะ ดูไปตามๆเลยนะครับ ต่อเลยครับ แล้วเราก็ทำการนะฮะ ตัดแบ่งครึ่งมัน ไม่ให้มันทำงาน ตึง ตัดแบ่งครึ่งมันนะครับ โอเค เติมตะกั่วนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เอาตัวสวิตช์เนี่ยนะครับผม ตัวนี้นะฮะ มาต่อแทนนั่นเองนะครับผม เห็นไหมฮะ เดี๋ยวหาตัวช่วยในการจับนิดนึงนะฮะ อะไรที่ใกล้มือก็หยิบมาทำให้หมดนะครับ ติดละ อีกขาหนึ่งนะครับผม ต่อเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> อ่า ก็คือเป็นการตัดวงจรมาเอง แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากดแล้วมันถึงจะทำงาน อ่า นึกออกไหมครับ มันก็เหมือนว่าเรากดตัวนี้นะครับผม แต่เราไม่ได้กดตัวนี้นะครับ แต่เรามากดตัวนี้แทนนะครับ มาดูครับว่าจริงหรือเปล่า ผมโม้หรือเปล่านะครับผม มาดูครับ เสียบไฟปุ๊บ ไฟไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการกดนะครับผม นะ เห็นไหมครับ ติดแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันก็ดับไปนะครับผม กดครับผม นะฮะ หกเจ็ดวิมันก็ดับ ดับสิ อ่า <laughs> โอเคนะครับผม กดครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ประมาณ เจ็ด วิเช่นเดิมนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็คือเอาตัวนี้นะครับ ไปเข้าที่เพจเราเนาะ ที่เพจเรานะครับ แล้วก็เอาดึงตัวนี้นะครับ ไป อ่า ไปเข้าที่ตัวรูที่เขียนว่าเช็คแบตนะครับผม แล้วก็กดแล้วมันก็จะทำงานนะครับผม เห็นไหมฮะ โอเคไหมครับผม ก็ตัวนี้นะฮะ หรือว่าใครสะดวกก็คือดึงเอาตัวนี้ออกมาเลยก็ได้นะครับผม ไอ้ตัวนี้ถอดออกเลยก็ได้ครับ แต่ว่า ไม่จำเป็นนะฮะ ก็ให้มันติดอยู่เงี้ย เดี๋ยวบอร์ดลอกปิงขาดอะไรก็จะลำบากนะครับ โอเคนะครับผม ทริคดีๆนะครับผม จากครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ หาให้เพื่อนๆนะครับ เอาไปลองใช้ปรับใช้กันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ครูพักลักจำ by PingPong ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย